สวัสดีครับครับสวัสดีครับน้องยศครับ
ครับ มาครับ
ครับวันนี้เรา ผักบุ้งน้อง
เอ่อน้องทรงยศครับสุทธิแพทย์ครับอยู่บ้านผักบุ้งครับอำเภอจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ ครับผม พอดีเรามาติดตาม ชุดอ้อยจ๋านะครับชุดอ้อยจ๋าเพราะว่าน้องสมยศใช้ไปกี่ชุดแล้วครับ
ใช้ไปหกชุดครับ
ครับผมใช้ใช้ไปหกชุดเนาะ
ครับ
ทีนี้ อ้อยจ๋าเนี่ยเรามีความประทับใจยังไง
ประทับใจก็คือ หญ้าแก่ครับแล้วก็ไม่เลือกหญ้า
อืมปก
ตายเรียบ
ปกติเราใช้ ใช้เป็นกลุ่มตัวไหนครับ
เอ่อพวกพาราควอตครับเผาไหม้
อ๋อพวกเผาไหม้ทีนี้ก็เลยได้เปิดใจลองใช้ตัวนี้
ใช่ ใช่ครับ
ครับเอ่อ เอ่ออยากแนะนำเกษตรกรทางบ้านไหมครับว่าอ้อยจ๋าเนี่ย ยังไง
ก็อยากแนะนำครับเพราะว่าไอ้ อ้อยจ๋านี่ไม่เลือกหญ้าครับตายแล้วก็ ตีเฉลี่ยไร่ละก็ไม่แพงครับไร่ละร้อยกว่าบาท
แปลงแปลงเราเนี่ย เอ่อฉีดไปกี่วันครับที่ที่เรายืนอยู่เนี่ย
ที่เรายืนอยู่นี่ประมาณ สี่ถึงห้าวันครับ เก็บสภาพนี้เลย
เอ่อ ครับแล้วแล้วแล้วอ้อยแพ้ไหมครับแพ้ยาไหม
อ้อยไม่แพ้ครับไม่ไม่เหลืองเลย
ตัวนี้เราเราวิ่งผ่านเลยเนาะเราวิ่งผ่านเราวิ่ง
ใช่ครับ
ฉีดผ่านผ่านยอดผ่านอะไรได้เลย
ฉีดผ่านอ้อยเลยครับ ใช่ครับ
โอเคครับเพราะว่าอ้อยจ๋าเนี่ย ส่วนผสมก็ถือว่าเป็นชุดที่ลงตัวนะครับ
ครับผม
อ้อยจ๋าหญ้าลาก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายวิวัฒน์พันธชาตินะครับหรือว่าน้องมาร์คนะครับวันนี้เราจะมาคุย ในส่วนของตัวยาอ้อยจ๋านะครับ ตัวยาอ้อยจ๋านะครับวิธีการใช้และก็อัตราการใช้นะครับเดี๋ยวเราจะมา เข้าเรื่องเลยนะครับ สำหรับอ้อยจ๋านะครับประกอบไปด้วยนะครับตัวเมเจอร์โพสนะครับตัวฆ่าหญ้า ใบแหลมนะครับสามารถฉีดโดนอ้อยได้นะครับมาไม่แพ้ไม่บาดไม่มีขีดโพสนะครับหนึ่งขวดต่อถังสองร้อยลิตรนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยซีซีนะครับสิบช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัว โกดินนะครับโกดิน ticlopyr นะครับตัวนี้ฆ่าหญ้าใบกว้างนะครับ ฉีดแล้ว ตายพวก เมยราบนะครับพวก หญ้าใบกว้างเถาเครือนะครับสำหรับตัว ticlopyr นะครับ ticlopyr ก็คือ หนึ่งช้อนครึ่งนะครับหนึ่งช้อนแกงครึ่งถ้าเป็นถังสองลิตรใช้ครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับตัว เมเจอร์โฟกัส นะครับก็จะมีฤทธิ์ฆ่าหญ้าใหญ่และก็ช่วยคุมหญ้าด้วย เมเจอร์โฟกัส นะครับถ้าใช้เป็นเป้ยี่สิบลิตรก็ใช้ที่หนึ่งช้อนแกงครึ่งนะครับหนึ่งช้อนแกงครึ่ง ถ้าเป็นถังสองร้อยลิตรก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับก็จะแบ่งครึ่งได้สองถังนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ได้สองถังนะครับตัวอ้อยจ๋านะครับฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์จากทางร้าน พี เอส รวมเกษตรครับสวัสดีครับ